สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ การที่จะมีความรักดีๆ สักที มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคนครับ เพราะความสัมพันธ์สมัยนี้ช่างดูซับซ้อนจนบางทีก็แยกไม่ออกว่าเขาคนนั้นคิดกับเราจริงจัง หรือแค่หลอกใช้ไปวันๆกันแน่ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 พฤติกรรมบ่งบอกเขาไม่ได้รักคุณจริง แค่หลอกใช้นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ไม่ได้หวังที่จะคบใคร มาแบไต๋ให้เพื่อนๆได้ศึกษากัน จะได้เอาไว้เป็นประสบการณ์ เพื่อป้องกันตัวเองจากผู้ไม่หวังดีกันครับ ข้อที่ 1 ชอบให้คุณทำอะไรแทน ทั้งๆที่เขาเองก็ทำได้ ทำให้ตลอดทุกเรื่องจนบางทีคุณอาจรู้สึกว่ากำลังเป็นคนรับใช้ของเขาด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นการให้ทำการบ้าน รายงาน โปรเจกต์ทำแทนโดยที่คุณไม่เต็มใจ หรือการทำอะไรที่จริงๆแล้วเขาเองก็ทำได้ครับ ข้อที่ 2 เห็นความสำคัญแค่ตอนที่คุณมีประโยชน์กับเขาเท่านั้น พอคุณไม่ค่อยมีประโยชน์กับเขาแล้ว เขาก็มักจะหายเงียบไปเป็นพักๆ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าคุณจะสามารถช่วยเขาได้ เขาก็จะกลับมาพร้อมกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดครับ ข้อที่ 3 เป็นเหมือนไม้กันหมาให้เขาแทบทุกเรื่อง ประมาณว่าใช้คุณเป็นข้ออ้างต่างๆ อย่างเช่น ในเวลาที่เขาทำผิดหรือถูกคนอื่นตำหนิ ก็จะโยนมาที่คุณ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะดูติดตลกหน่อยๆ แต่ความจริงแล้ว เขาอาจจะกำลังใช้คุณเป็นโล่ป้องกันตัวเขาเองอยู่ก็ได้นะครับ ข้อที่ 4 ยืมเงินหรือข้าวของคุณประจำ แต่กลับได้คืนน้อยมาก คงอาจเพราะรู้ว่าคุณเป็นฝ่ายยอมเขาทุกอย่าง เลยมองข้ามความสำคัญของคุณในข้อนี้ไป ซึ่งคนประเภทนี้จะมีนิสัยใช้ความสัมพันธ์เป็นตัวล่อให้คุณไว้ใจ จากนั้นก็ใช้ความไว้ใจที่มีมายืมของคุณ แต่สิ่งที่คุณได้รับก็คือ บางทีก็ได้คืนไม่ครบ หรืออาจจะไม่ได้คืนเลยด้วยซ้ำครับ ข้อที่ 5 เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับคุณ แรกๆเขาอาจจะทำให้คุณเห็นก่อนว่าเขายอมคุณทุกอย่างก็เพื่อให้คุณตายใจยังไงล่ะครับแต่พอสักพักคุณกลับรู้สึกว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณเลยจนคุณรับรู้ได้ว่าคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายกลับเป็นตัวคุณเองซะอย่างนั้นครับ ข้อที่ 6 คุณจะรู้สึกว่าไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเขาเลย คนประเภทนี้เขาจะไม่ค่อยให้คุณรู้เรื่องส่วนตัวของเขาเท่าไหร่นักหรือไม่ก็พยายามบ่ายเบี่ยงตลอดหากคุณถามจนคุณรู้สึกว่าไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเขาเลยและคุณจะค่อยๆเริ่มอึดอัดตัวเองขึ้นมาจนสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปในที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ 6 พฤติกรรมบ่งบอกเขาไม่ได้รักคุณจริงแค่หลอกใช้จากทุกข้อที่ได้กล่าวมาแท้จริงแล้วเขาคนนี้ไม่ได้รักคุณจริงๆเลยครับแต่คบไว้แค่เพื่อหลอกใช้ก็เท่านั้นซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่เช็คแล้วรู้สึกว่าคนที่ตัวเองคบอยู่นั้นเข้าข่ายตามนี้แล้วก็จงพาตัวเองออกให้ห่างเขาจะดีที่สุดจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังกันนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ